หลับตาเถิดที่รักคืนนี้ ฝัน ดี โบราณราตรีรำพันนิรา ขอโอบกอดแนบชิด ห่วงใย
ก็หลังจากที่แม่ม่ายสาวแสนสวย อดีตว่าที่ภรรยาของหลวงพี่โต้งได้กลับไปที่กรุงเทพแล้ว ทุกอย่างก็กลับคืนสู่สภาวะปกติเนาะ ปกตินี่ก็คือหลวงพี่ท่านก็อารมณ์ดี กลายเป็นคน พูดแล้วก็ชอบเล่านิทาน เล่าเรื่องโน้นเรื่องนี้ให้เณรสิงห์ฟังเหมือนเดิม แต่ว่าเณรสิงห์ก็ยังคาใจเรื่องการอ่านการเขียนอยู่ไง <laughs> เนาะ คืออยากอ่านเป็น อยากเขียนเป็น ก็เลยขอให้หลวงพี่โต้งอะ ช่วยเรื่อง การอ่านการเขียน ช่วยสอนหนังสือให้หน่อย พูดง่ายๆก็อย่างเงี้ยเนาะ เสร็จแล้ว ก็เหมือนกับว่า หลวงตาน่ะได้ ให้เณรสิงห์เข้าไปเรียน ที่โรงเรียนในหมู่บ้านด้วย นี่จึงเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เณรสิงห์ ไม่คิดถึงบ้าน เพราะว่ามีเพื่อนที่โรงเรียนด้วย ทีนี้ท่านก็อย่างนี้แหละทั้งเรียนหนังสือไปด้วย แล้วก็ทำกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องในวัดเนี่ย ทำอยู่อย่างเงี้ยเนาะ มันก็มีอยู่ คือตกกลางคืนเนี่ยก็จะมีคนขึ้นมานั่งภาวนาด้วยเนาะ ก็ธรรมดา เด็กนั่งสมาธิอ่ะ ทั้งกวาดตาด ทั้งทำโน่นทำนี่ ไหนจะเรียนหนังสือก็ต้องเหนื่อย ก็ต้องง่วงเป็นธรรมดาเนาะ เณรสิงห์ก็นั่งสมาธิไปอย่างเงี้ยแหละ ง่วงไง สับประงก งงงเงินเงินงงงเงินเงินอยู่นั่นแหละ <laughs> แต่ที่ขำอ่ะ มันไม่ใช่แค่เณรสิงห์คนเดียวที่นั่งสับประงกอ่ะ ชาวบ้านที่ขึ้นมาด้วย ก็ธรรมดาเนาะ ด่านนี้ผ่านยากนะ ด่านความง่วงเนี่ย โอ้ เป็นหลายสิบคนเลยแหละ บางคนก็แบบได้ยินเสียงโกนแบบครอกฟีดครอกฟีดเลย <laughs> คือหามุม หาเสาไง พิงเสาแล้วก็นอนเลยอ่ะ พอหลวงตาแบบดับตะเกียงอ่ะ ผ่อนตะเกียงลงอ่ะ ให้มันแสงนิดเดียว เอาละ จองมุมใครมุมมันและ ได้เสาพิงแล้วก็เอาละ ครอกฟีด ครอกฟีด <laughs> ก็ได้ยินนะ เณรสิงห์ก็ได้ยิน หลวงพี่โต้งก็ได้ยิน เณรสิงห์ก็ หลวงพี่โต้งนี่ ท่านก็เหมือนกับท่านได้สมาธิแล้วแหละ ท่านไม่มีปัญหาเรื่องนี้ แต่เณรสิงห์ โอ้ย ก็หลับแล้วเนาะ คนอื่นยังหลับ ทำไมตัวเองยังหลับไม่ได้ <laughs> ก็ธรรมดาเด็กแหละ แต่มันแปลกอะ คืนเนี้ยมันแปลกที่ว่า พอจะหลับไปอ่ะ มันกลับได้ยินเสียงเหมือนคนเดินอยู่ เหมือนคนเดินแบบเหมือนลากขานะรอบศาลาเลยนะ กรอกแกกกรอกแกลบกรอกแกลบ เพราะว่าศาลามันก็มีแบบใบไม้เนาะขนาดปัดขนาดกวาดแล้วมันก็ยังมีเศษใบไม้นะเหมือนฝ่าเท้าเหยียบใบไม้แล้วมันเสียงดังกรอบ กรอบกรอบอ่ะ แล้วท่านก็เลยแบบ เหมือน ลืมตานิดนึงอ่ะ เสียงตาน้อยภาษาอีสานก็เสียงตาน้อย นั่นแหละลืมตาขึ้นนิดนิดนิดนึงทางหางตาก็เห็นเป็นเหมือน เป็นคนใส่ผ้าสีแดงๆเห็นแค่ข้างล่างนะ เดินเดินเดินแล้วก็เดินเข้ามาในศาลาแล้วก็เดินจะเข้ามาแบบทีนี้เณรสิงห์ก็นึกว่า เอ๊ะใครทำไมไม่นุ่งขาวห่มขาวขึ้นมานั่งปฏิบัติธรรมเหมือนเพื่อนท่านก็คิดในใจอย่างนี้เนาะ เสร็จแล้ว ก็เห็นเดินผ่านเณรสิงห์ไป ก็เดินวนอยู่นั่นนะเณรสิงห์ก็สงสัยคนแบบมาปฏิบัติธรรมมั่งอะไรอย่างนี้เนาะเสร็จแล้ว ก็เลยนั่งสมาธิจนกระทั่งครบชั่วโมงนึงหลวงตาก็เปิดไฟตะเกียงขึ้น เสร็จแล้ว มาวันที่สองอีก ได้ยินอีก แต่ว่าคราวนี้แปลก ก็คือเณรสิงห์ได้กลิ่นหอมหอม อันกลิ่นเนี่ยไม่ยอมขยับไปไหนนะจะอยู่ใกล้ๆข้างๆเหมือนทางฝั่งซ้ายที่เณรสิงห์นั่งอ่ะ เณรสิงห์กับอาจารย์แล้วก็หลวงพี่โต้งอ่ะท่านนั่งแบบท่านนั่งอยู่บนแคร่ไงแคร่ไม้ที่สูงกว่า ทุกคนที่ ชาวบ้านที่เขาขึ้นมาปฏิบัติธรรมนั่นแหละ คืนเนี้ย เณรสิงห์ได้กลิ่นหอมคือกลิ่นหอมเนี่ยแบบ หอมเยอะมากแล้วก็หอมอยู่ที่จุดจุดเดียวด้วยนะไม่ขยับไปไหนอยู่ใกล้ๆเณรสิงห์นี่แหละ สักพักหนึ่ง ไอเนี่ยคนชุดแดงอ่ะก็มาอีกมาเดินอีกเดินอีกแล้วก็คราวนี้เขาแบบ เหมือนกับ วันแรกอ่ะคนชุดแดงเนี่ย เดินมาใกล้เณรสิงห์นะ แต่ว่าตั้งแต่ได้กลิ่นหอมๆเนี่ยคนชุดแดงนี่ก็ไม่เข้ามาใกล้เณรสิงห์แต่เดินออกห่างออกไปไปวนอยู่ข้างหลัง ไอ้คนที่เขานั่งทำสมาธิน่ะ <laughs> เณรสิงห์ก็เอ้ยคนมาทำสมาธิเราก็ไม่มีอะไรหรอกอะไรอย่างเงี้ยเนาะเณรสิงห์ก็เอ้ย แล้วก็กลิ่นหอมนี่ด้วยเณรสิงห์ก็เอ้ย ทำไมมันหอมนักวะเณรสิงห์ก็ว่าอย่างเงี้ยเนาะ ทำไมอะคนนั่งคนขึ้นมาปฏิบัติธรรมเขาใส่น้ำหอมเขาใส่น้ำหอมทำไมอะไร <laughs> ทำภาษาเด็กคือได้อะไรกลิ่นอะไรเห็นอะไรเขาก็ทักไปธรรมดาอย่างเงี้ยเนาะ สักพักอะท่าน ไอ้หลวงปู่ก็เลยแบบ เปิดตะเกียงเสร็จแล้วก็ อ้าวเป็นไงล่ะเณร แม่นั่งสับประงกแล้วเหรอคืนเนี้ย หลวงตาท่านก็ว่าอย่างนี้เนาะทีนี้ เขาก็พากันหัวเราะเนาะเพราะว่า ทุกคืน ก็เห็นเณรสิงห์แบบทั้งสับประงกบ้างทั้งโกนแบบครอกครอกครอกให้ได้ยินเนาะแล้วเขาก็แบบขำกันอะไรอย่างนี้เนาะ ทีนี้ <laughs> คนที่ขำก็ คือมันเข้าตัวเองด้วยไงเพราะตัวเองก็นั่งพิงเสาหลับเหมือนกัน แล้วไม่ได้หลับแค่คนเดียวเนาะหลับตั้งหลายคนไง มันมีเหตุเกิดไงทีเนี้ย ตอน เหมือนกับว่าหลวงตาน่ะ มีคนมาเชิญหลวงตาให้ไปงานศพหรือว่างานอะไรนี่แหละให้ไปสวดไอ้ทำงานศพหรือว่างานอะไรนี่แหละนะจำไม่ได้ เณรสิงห์แบบฟังผ่านๆไง ทีนี้ ก็เหมือนเดิมนั่นแหละ ก็พากันขึ้นมานั่งสมาธิ แต่ว่ารู้สึกว่าวันนี้ชาวบ้านเขาไม่ขึ้นมานะเพราะว่ามันมีงานที่ในหมู่บ้านน่ะเขารับหลวงตาลงไปงานเนี้ยแหละ เสร็จแล้วอีกแหละ ได้ยินเสียงแล้วก็ได้กลิ่นมาเหมือนเดิมอ่ะ ทีนี้หลวงพี่ก็เลยแบบ กะแอมนะ <coughs> ขึ้นแบบนี้เนาะ กลิ่นสาบๆแล้วก็ผู้หญิงใส่ชุดแดงนะก็หายไป ทีนี้เน้น พอ เปิดไฟอ่ะ หลวงพี่ก็บอกเลยบอกว่า ให้เณรสิงห์น่ะเข้าไปนอนห้องเดียวกันกับหลวงพี่ เณรสิงห์ไม่ต้องอยู่อีกห้องหนึ่งแล้วนะเพราะว่ากุฏิเดียวกันนั่นแหละ แต่ว่ามันคนละห้องกุฏิในกุฏิที่พักน่ะแบ่งออกเป็น2ห้องพักเนาะให้เณรสิงห์ห้องนึงแล้วก็ให้หลวงพี่อีกห้องนึงไงเณรสิงห์ก็เริ่มอุ่นใจแล้วล่ะเพราะว่าหลวงตาเนี่ย ไปรู้สึกว่าจะไป3วันหลวงตาน่ะไป3วัน เสร็จแล้ว คืนต่อมาน่ะอันนี้หลวงตายังไม่มานะเพราะว่าท่านติดกิจนิมนต์ไปอีก แต่ว่าชาวบ้านน่ะก็ขึ้นมาเนาะขึ้นมาปฏิบัติธรรมต่อ มันก็ง่วงอีกเหมือนเดิมนั่นแหละ ง่วงทีนี้มันก็แปลกที่ว่า ง่วงมากง่วงมากกว่าปกตินะง่วงจริงๆแต่ในความง่วงนะ กลิ่นความหอมอ่ะมันชัดยิ่งกว่าเดิมอีก คือมาใกล้มากแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนมีคนมายืนอยู่ใกล้ๆเลยอ่ะ มายืนอยู่ใกล้ๆแบบเหมือนยืนคุมไว้เลยนะ หลวงตาก็ไม่อยู่ด้วยอะสิวายขนลุกเลยทีเนี้ย เสร็จแล้วสักพักนึงเหมือนกับ ง่วงจนแบบ มันดับไปเองอะเณรสิงห์อะเหมือนคล้ายๆกับคนหลับในไหมมันตัดไปเองเลยนะ <laughs> เณรสิงห์ก็ไปนั่งอยู่แบบ ใกล้แคร่แบบ มัน แคร่ตรงที่มันจะ ริมๆหน่อยอะริมๆแคร่พอสับประงกเท่านั้นแหละมันก็ได้เรื่องอะดิ คว่ำเลยอะตีลังกาเลย <laughs> ตกแคร่เลยนะ <laughs> เสียงดังตุบเลย ทีนี้ คน หลวงพี่ก็อะไรอ่ะ <laughs> ท่านก็มองไปข้างๆแล้วเณรสิงห์หายเณรสิงห์หายตัว เณรสิงห์ทีนี้คนที่ชาวบ้านเขาก็นั่งสมาธินะเขาก็ตื่นกันหมดทุกคนเลยนะแล้วก็พากันหัวเราะเขาก็เปิดไฟเปิดตะเกียงบางคนก็ถือไฟฉายขึ้นมาแล้วมาส่องดูเห็นเณรสิงห์ กองอยู่ข้างล่างนะกองอยู่ข้างล่างแคร่ <laughs> ทีนี้ก็ลุกขึ้นมาเสร็จหลวงพี่ก็หัวเราะทีนี้ ชาวบ้านเนาะยายเทิง <laughs> ยายเทิงก็เลยเรียกขึ้นมาว่าโอ้ย เณรสิงห์ปราบพญามารวะ <laughs> โอ้ย มีบ่เนาะพรุ่งนี้พวกเราได้เห็นไข่พญามารแน่ๆเลยวะ <laughs> ชาวบ้านเขาก็หัวเราะนะสิเพราะว่าเขารู้ เขา คือที่บอกว่าพญามารน่ะเนาะเพราะว่ามันความง่วงไง ความง่วงแล้วเณรสิงห์ที่ว่าตกลงไปน่ะไม่ใช่แค่เณรสิงห์คนเดียวไงที่ทำให้แบบ ตื่นออกมาจากความง่วงอ่ะ ตั้งหลายคน 4-5 คนน่ะชาวบ้านน่ะ บางคนก็โกลนขอกฟลิดขอกฟลิดเลยนะ แต่ก็ต้องมาแบบตกใจตื่นสะดุ้งอ่ะสะดุ้งกันทั้งแบบ ทั้งกลุ่มเลยอ่ะที่นั่งทำสมาธิอยู่อ่ะ <laughs> ก็เลยพากันแบบหัวเราะกันเลยอ่ะเนาะคือปราบพญามารเนี่ย เพราะว่ายังไงล่ะ ยายเทิงเนี่ยไม่ธรรมดา ท่านนั่งสมาธิตั้งแต่นู้นตั้งแต่แบบหลวงตามาทำวัดแล้ว ก็ต้องรู้ต้องเห็นอะไรแบบไม่ธรรมดาแหละ นั่นแหละ ทีนี้ก่อนจะกลับเนาะ ท่านก็เลยบอกว่า เหมือนกับว่าพูดออกมาเสียงดังๆบอก เฮ้ย ดูกันดีๆเด้อ ลาเอ้ยเบิ่งกันดีๆเด้ออย่าให้เขาเข้ามาใกล้ ลูกหลาได้เด้อ อย่าให้เขาเข้ามาใกล้หลานน้อยยายเด้ออย่างเงี้ย อ้าว แปลกอะสิเพราะว่าทุกคนก็รู้ว่ายายอะต้องรู้ต้องเห็นอะไรแน่เลย ไม่แค่ยายเนาะ หลวงพี่โต้งเอง ก็มองเณรสิงห์แล้วก็ยิ้มยิ้ม นั่นแหละพอเช้ามาน่ะ <laughs> หัวเณรสิงห์อะที่หน้าผากปูด โตนี่คือมันปูดมันหัวโนน่ะหัวแบบโอ้โหใหญ่เหมือนไข่ห่านเลยนะ <laughs> เกือบทับมาอีกตาข้างขวาน่ะคือลืมเกือบไม่ขึ้น <laughs> แต่ว่าท่านก็ไม่กล้าให้เณรสิงห์อยู่วัดคนเดียวท่านก็เลยเอาไปด้วยหลวงพี่น่ะก็เลยให้เณรสิงห์เดินนำหน้าแล้วท่านก็ไปก็แบบเดินลังท้ายปิดท้ายไว้อ่ะก็ค่อยๆเดินกันไปแหละขย่องขย่งไป <laughs> เณรสิงห์เจ็บตัว คงจะเจ็บเยอะอยู่แหละ เนาะ ทีนี้พอไปเสร็จคนก็เห็น คือตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเขาเล่าเขาคุยกันไงคุยกันชาวบ้านก็คุยกันตั้งแต่เดินทางลงมาจากวัดแล้วว่า คุยกันเรื่องถ้าไม่ได้เณรสิงห์นะก็ยังโกนแบบคอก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 อยู่แหละยิ่งหลวงตาไม่อยู่นี่โอ้ยยิ่งสนุกโกนว่ะเขาว่าอย่างเงี้ยถ้าไม่ได้เณรสิงห์อะ พญามารคือความง่วงเนี่ย คงไม่เตลิดหนีหรอก <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำอาหารอร่อยๆถวายเณรสิงห์อยู่โอ้เณรสิงห์แสดงฤทธิ์ว่ะ <laughs> ยายเทิงนี่ก็หัวเราะ นั่นแหละเห็นไหมบอกแล้วว่าเณรสิงห์ไม่ธรรมดาแสดงฤทธิ์ <laughs> ทีนี้พอเข้าหมู่บ้านคนเขาก็แบบจ้องอยู่แล้วไง ออกมาเมื่อเห็นเณรสิงห์หัวปูดหัวโน <laughs> เขาก็โอ๊ยอย่าให้บาปเด้อลูกเณรเอ้ยวะ <laughs> ทั้งขำ ทั้งขำทั้งแบบใส่บาตรกันไข่พญามารเลยเนาะเณรสิงห์ <laughs> วันนี้เณรสิงห์หอบไข่พญามารมาด้วย <laughs> หลวงตาไม่อยู่ยิ่งสนุกแซว ยิ่งสนุกแซวแซวเณรสิงห์หลวงพี่โต้งก็อดขำไม่ได้ <laughs> ทั้งเวทนาทั้งขำ ก็แบบค่อยๆเดินขยกขยะขยกขยะ เอาแค่เต็มบาทน่ะพอ ไม่เดินเยอะ <laughs> สงสารน้องเณรนั่นแหละก็เลยหันนะทีนี้ยาย หันกลับวัดไงนั่นแหละทุกคนก็เข้าใจเนาะ ยายเทิงก็เดี๋ยวตามขึ้นไปเดี๋ยวตามขึ้นไปว่ะแล้วทีนี้ตอนขากลับนะ ก่อนที่จะขึ้นวัดมันผ่านสระบัวเก่า เหลืออีก แค่เท้านี่จะแตะกับขั้นบันไดเขตวัดแล้วนะ เสียงดัง ตูมมาเลยอะเหมือนกับสัตว์กระโจนลงสระบัวยังไงไม่รู้นะ เณรสิงห์ก็ หันควับไปอะไรนะวะ ทัก เณรสิงห์ทัก ว่าอะไรอะหลวงพี่อะไรนะ โอ้ยหลวงพี่โต้งก็โอ้ยเณรเอ้ย ไม่มีอะไรไม่มีอะไรท่านก็คิดในใจไปทักทำไมเนาะงานนี้อย่างนี้เนาะท่านก็เงียบนะเงียบกริบเลยแล้วก็รีบลังให้เณรน่ะรีบขึ้นไปว่ะรีบขึ้นไป อย่าไม่ต้องไปถามไม่ต้องไปสนใจอะไรกับเสียงอะไรพวกนี้อย่างนี้ไง เณรก็ได้แต่สงสัยแต่ว่าหลวงพี่บอกให้รีบไปก็ไปพอไปนี่แหละก็ทำกิจวัตรทำอะไรธรรมดาปกติพอตกกลางคืนนะสิ คนก็มาเหมือนเดิมมันเป็นคืนที่แบบ อีกพรุ่งนี้หลวงตาถึงจะกลับเนาะทุกคนก็ขึ้นมาพูดง่ายๆก็ขึ้นมาอยู่เฝ้าอยู่เป็นเพื่อน เณรแล้วก็อยู่เป็นเพื่อนพระอาจารย์ด้วยนั่นแหละ กลัวว่าท่านจะกลัวกลัวว่าเณรจะกลัว ก็เลยมีคนเหมือนอาสามานอนเป็นเพื่อนด้วยประมาณ 2-3 คนนั่นแหละ แต่ทีนี้ มันเหมือนกับว่า คืนนั้นน่ะ ลมแรงแรงเหมือนจะเป็นฟ้าเป็นฝนมาเลยนะพัดวืดวาดวืดวาดวืดวาด แล้วอ่ะ ทุกคนได้ยินเสียง โหยหวนเลยนะเสียงกรี๊ดเสียงกรี๊ดเสียงดังเลยนะเสียงกรี๊ดดังเลยนะ แล้วปกติ เณรสิงห์กับหลวงพี่เนี่ยจะเข้าไปในกุฏิ แล้วก็ให้โยมที่มาอยู่ เฝ้าเป็นเพื่อนน่ะนอนในศาลาไง คราวเนี่ยพอได้ยินเสียงอย่างนี้กันทุกคนน่ะว้ายพากันจ้องหน้ากันเลยทีเนี้ยไม่ยอมให้หลวงพี่เข้าไปนอนในกุฏิ <laughs> ยังไงหลวงพี่ก็ต้องออกมานอนในศาลากับพวกเรา ไม่ยอมยังไงก็ไม่ยอมวะกลัวกันนะสิกลัวกันทุกคนเลยอะ ทีนี้ยายก็ขำมาสิ <laughs> ยายก็เลยร้องขึ้นเสียงดังเนาะตะโกนขึ้นเสียงดังจะไปกลัวทำไม มีของดีคุ้มครองอยู่เนี่ยพวกเราไม่เป็นอะไรหรอกแล้วท่านก็หัวเราะ เช็ดน้ำหมากไปด้วยหัวเราะไปด้วยเนาะเอ้า ในกลุ่มบรรดาทั้งเณรทั้งพระ <laughs> ทั้งคนมานั่งสมาธิชาวบ้านมียายเทิงคนเดียวอ่ะที่ไม่กลัว <laughs> นั่งหัวเราะอยู่นั่นแหละ แล้ว หลวงพี่อ่ะ เงียบนะ ไม่ใช่ว่าเงียบทำ ขึมทำอะไรนะก็กลัวเหมือนกัน <laughs> พอดีเลยว่ะหลวงพี่บอกพอดีเลยว่าจะชวนเณรสิงห์ออกมานอน กับเพื่อนๆ <laughs> ออกมานอนรวมกลุ่มกันกับเพื่อนๆ ในศาลานี่แหละพวกเราไม่ต้องเข้าไปเลยดีเหลือเกินที่แบบ คนในหมู่บ้านน่ะเขาว่าขึ้นมาก่อน <laughs> หลวงพี่ก็เลยไม่ได้พูด <laughs> ท่านก็เลยเงียบไปท่านก็เลยบอกว่า เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วดีเหมือนกันท่านก็แอบขำนิดๆ
บุรันราตรีรำพัน
แต่เรื่องราวมันก็ไม่จบแค่นี้นะคะมันอุ้ยนานแล้วเอาไว้จะมาเล่าต่อนะคะขอบคุณค่ะ
นิ รา ขอ โอบกอดแนบชิด ห่วงใย จะคอยอยู่ใกล้ ไม่ยอมให้ห่างสายตา